เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ในสภาพที่เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับผม และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งถึงบ้านเลยนะครับ ท่านใดต้องการให้ส่งก็โทรคุยติดต่อกันได้เลยครับ และขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ ที่เป็นแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ที่ดูแลกันมาตลอดครับ เรามียอดผู้ติดตามในช่องทาง YouTube เกิน 20,000 ท่านแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยครับ เราจะอยู่ด้วยกันอีกนานๆครับ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับ จะเอารถดีๆ มานำเสนอให้กับทุกท่านอยู่ตลอดไปเลยนะครับ ให้คำมั่นสัญญากันเลยครับผม โอเคครับ มาเลยครับ วันนี้ครับ มาพบกับสุดยอดรถซิตี้คาร์ยอดนิยมเบอร์หนึ่งเลยนะครับ รถ Toyota Vios นี่ใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่คนไทยแล้วนะครับ เป็นรถยอดนิยมคู่บ้านคู่เมือง รถประจำบ้าน ประจำซอย ประจำตำบล ประจำหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นซิตี้คาร์ที่ดูแลง่าย ประหยัดสุดๆครับ ค่า maintenance ต่ำขับดี เครื่องยนต์แรงดีแกร่งอึดทนนะครับ อะไหล่หาง่ายครับ ทุกที่ร้านอะไหล่ทุกแห่งต้องมีขายครับ ดูแลง่ายครับผม ไม่จุกจิกเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ เป็นรถยนต์ Toyota Vios ครับผม 1.5 S Ivory นะครับ ฟังให้ดีเลยนะครับ 1.5 S Ivory ครับ ปี 2005 แท้ๆเลยครับ หรือ 2548 ครับ S Ivory ตัวท็อปสุดๆครับ ตัว S นี่คือรุ่นที่ท็อปที่สุดแพงที่สุดครับ ออปชั่นเต็มเลยนะครับ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับ จอไมล์ดิจิตอล ลายไม้ พวงมาลัยแอร์แบ็กภายในสีครีมเบาะหนังนะครับ S Ivory ครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ท็อปสุดแพงสุดของรุ่นเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษ Ivory ครับ รถบ้านจากกรุงเทพมหานครครับผม สวยงามเดิมๆหมดจดครับ สีดำเข้มสวยงามครับ รถเดิมบางทั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ ล้อแม็กตัว S นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ รุ่นอื่นจะไม่ใช่ลายนี้นะครับ แม็กตัว S นะครับ ยางปี 2017 ครับ ดอกสวยดอกเต็มอย่างกับยางใหม่เลยนะครับ เรียกได้ว่าสภาพยางนี่ 90% เลยนะครับ 90% ขึ้นเลยครับ สวยๆเลยครับ ยางสวยนุ่มๆเลยครับ สภาพสีสวยงามครับ ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิครับ อยู่ในเกณฑ์ราวๆ 95% ครับ ถ้ามีตำหนิก็ถือว่าน้อยครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ สีสวยงามทั้งคันครับผม ไม่มีชนครับ รถเดิมๆเลยครับ ล้อมงล้อแม็กสวยๆครับ มาตรงรุ่นแบบนี้ครับ รถเดิมสนิทใสๆเลยนะครับ รถ Vios นี่น่าใช้งานมากครับ เอาไปใช้งานให้ลูกให้หลานใช้ ไว้ติดบ้านให้แม่บ้านใช้ ประหยัดดีมากและไม่จุกจิกครับ ดูแลง่ายมากครับ และการขับขี่นี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขับดีขับสนุกเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ ตัว S Ivory นี่สวยงามจริงๆเลยครับ ตกแต่งมาอย่างดีจากโรงงานเลยครับ ดูดีหรูหรามากครับผม เบาะหนังลายไม้ ไมล์ดิจิตอลนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กครับผม นี่ครับชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 183,000 กิโลนะครับผม ในความจริงแล้วไม่จอนี้ไม่กระพริบแบบในกล้องนะครับ จอนี่ปกติเลยครับ แต่การถ่ายออกมานี่ผมไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงฮะ มันกระพริบแบบนี้ครับ ต้องขออภัยนะฮะ จริงๆแล้วปกตินะครับ ไม่มีกระพริบครับ ขอยืนยันครับ พวงมาลัยสวยงามมากครับ แอร์แบ็กครับถุงลมนิรภัยครับ ขออภัยครับ ถุงลมนิรภัยครับ พวงมาลัยสวยงามครับ รถ Vios ที่มีพวงมาลัยสวยแบบนี้นี่หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ แผงประตูสวยงามเดิมๆเลยครับ เบาะสวยครับ เบาะหนังใสสะอาดมากครับ ว้าวๆเลยครับสภาพแบบนี้ครับ จะไปหาที่ไหนครับ ท้าประกวดกับคันอื่นได้เลยนะครับ คันนี้สวยหายากจริงๆครับสภาพแบบนี้นะครับ ตัวท็อปสุด รุ่นนี้นี่หากันเลยครับในตลาดครับ แทบไม่มีเลยครับ เพราะคนก็นิยมซื้อไปใช้ครับ เพราะมันหายากครับ ท็อปสุดแพงสุดครับ หัวเกียร์แป้นเกียร์นี่ว้าวๆครับ สวยครับ นี่ครับ สวยงดงามมากครับสะอาดสะอ้านเลยครับ น่าใช้เลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ประตูนี่แน่นดีเลยครับ ไม่หลวมไม่ตกนะครับผม ชมเลยครับ สวยปิ๊งปิ๊งเลยครับ พวงมาลัยสวยคอนโซลนะครับ นี่ครับ ชมกันแบบชัดๆซูมๆนะครับ อุดรรถบ้านรายงานแบบซูมๆครับ แพนกล้องไปช้าๆนะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆครับ รายงานแบบชัดเจนเลยครับ เบาะสวยงามมากครับ รถสวยใสแบบเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยครับ S Ivory นี่สวยมาอยู่แล้วครับ ทำมาสวยมาอยู่แล้วครับ จากโรงงานมาแบบนี้ครับ เบาะหนังลายไม้ไมล์ดิจิตอลตัวท็อปเลยครับ สุดยอดเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ สวยใสทุกบานเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนครับ สมบูรณ์ครับ กระจกไฟฟ้าทุกบาน ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เลยครับ เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยครับ ชมเลยฮะ วีออสสวยระดับนี้นี่หายากเลยนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับผม รถคู่บ้านคู่เมืองใช้ง่ายแกร่งอึดทนประหยัดแรงขับดีนะครับ สุดยอดเลยครับ รถวีออสนะครับ ใครที่ไหนก็ดูแลได้นะครับ สบายๆครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อครับ มาชมด้านท้ายกันเลยนะครับ Toyota Vios นะครับ สวยงามครับ ไฟทงไฟท้ายสวยครับ มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ สปอยเลอร์หลังครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ 1.5 S Ivory ครับผม ตัวท็อปสุดเลยครับ และเลยเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ Ivory ครับ ห้องท้ายสวยงามเดิมๆครับผม ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ รถสวยใสเดิมๆเลยครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมหมดเลยครับผม ชมได้เลยครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนเลยนะครับ งดงามมากครับ ห้องท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆบางๆครับ น็อตไม่ขยับเลยครับ ห้องท้ายสวยงามสะอาดสะอ้านมากครับ งดงามมากนะครับ เรียบร้อยมากครับผม รถสวยๆเลยครับ ครับ อย่างอะไรห้องท้ายสวยเลยครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม ว้าวๆเลยครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ สวยน่าใช้มากครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีเดือนกรกฎาคมนะครับผม ภาษีถูกมากเลยนะครับ หลักร้อยครับ 800 บาทเองนะครับ ถูกมากๆเลยครับภาษีครับผม มาชมหน้าตากันเลยครับ มาชมความหล่อกันครับผม หน้าตาสวยๆเลยครับ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครบถ้วนครับ สวยใสปิ๊งๆเลยนะครับ หล่อเหลาเลยครับ รถวีออสสีดำเข้มแบบนี้สวยงามเลยครับ ห้องเครื่องสวยงามเดิมๆครับ เพจเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ทุกจุดครบถ้วนครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ ชมเลยครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผม เพจอยู่นี่นะครับนี่ครับปี 2005 นะครับ รถเดิมๆสติกเกอร์ครบเลยครับ สวยงามปิ๊งๆเลยครับ ห้องเครื่องสวยเดิมเลยครับผม ตะขงตะเข็บเดิมหมดเลยครับ ฝากระโปรงสวยๆเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยครับ นี่ครับตาโตโยต้าสวยงามเลยครับ เครื่องยนต์นะครับผม 1,500 cc VVTi ครับ เครื่องยอดนิยมเลยนะครับ 1NZ นะครับเดิมๆครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเพราะปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีเสียงอะไรที่ว่าน่าจะเป็นกังวลหรือปัญหาเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเพราะเดินนิ่งเลยครับ พัดลมไฟฟ้า ระบบแอร์ตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทุกระบบสมบูรณ์มากครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับดีมากเลยนะครับ ผมย้ำเลยครับ ขับดีมากๆครับ การขับขี่นี่ยอดเยี่ยมเลยครับ เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ ทดลองขับได้ครับ ขับดีมากครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เลยครับ ยางสวยสภาพดีล้อแม็กตัวท็อปเลยครับ ตัว S นะครับ รถปี 2005 แท้ๆครับ สีดำคมเข้ม สีสวยทั้งคันเลยครับ สภาพพร้อมใช้ครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ S Ivory ครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ เบาะหนังลายไม้พวงมาลัยแอร์แบ็ก ภายในสีครีม ท็อปสุดๆครับตัวนี้ครับ หายากมากครับในตลาดครับตัวนี้ครับ เพราะว่าใครก็ต้องการหากันครับ รถ Vios ตัวท็อปครับ แต่ขายในราคาเทียบเท่ากับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ตัวรองลงมาก็ขายกันราคานี้ครับ ความสวยจะได้เท่าคันนี้หรือเปล่าลองพิจารณาดูครับผม รถคันนี้พร้อมสุดๆครับ หล่อเหลามากเลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ โทรมาคุยกันครับ จะให้จัดส่งหรือจะมารับเองครับ คันนี้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถน่าใช้ไม่จุกจิกครับ สวยสุดๆเลยครับ โอเคครับกลับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม